กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับท่านผู้ชมครับ
บอมพอหรือยังนะครับ
เรามาดู
รอกรรมการทดสอบแป๊บนึงครับ
โปนบนะครับ วันนี้ลงสนามเองครับ นั่งมานานครับขัดสนิมนิดนึงครับ ฝั่งทางโน้นก็จะเป็น พี่นนท์นะครับพี่นนท์กับโปนบประเวศนะครับฝั่งนี้ก็เป็นพี่ต่อกับน้องนิกครับพัฒนาการหกสิบเก้านะครับ ส่วนเหลี่ยมตะกร้อก็จะเป็นเหลี่ยมแรกข้ามนะครับระหว่าง พี่นพกับพี่ต่อนะครับเสิร์ฟได้หมดนะครับ
เอาเป็นเรื่องนะครับผม
นักกีฬาสองทีมพร้อมนะครับ สกอร์ครับศูนย์ต่อศูนย์ครับ
เป็นฝั่งสีอื่นที่เปิดก่อนนะครับเดี๋ยวมาตรงนี้นะครับคู่นี้
ศูนย์ต่อศูนย์นะครับ
ศูนย์ศูนย์
นพเปิดแต่เข้ามาหน้าครับทำไงครับเขี่ยมาหลังตะกร้อดีครับ ยังแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ครับลูกนี้เปิดเสียนะครับ โปนบเปิดเสียครับลูกนี้แต่ยังแก้ไขมาได้ครับ
เปลี่ยนตรงครับ
ลุ้นนนท์ประเวศครับ
ศูนย์ศูนย์
นี่นนท์ครับ เสิร์ฟตัดยอดครับตามต่อเปิดได้ครับลากเองเตะติดครับลูกนี้ไม่ข้ามครับโอ้
ห้าสี่รอง
ประเวศนำครับหนึ่งต่อศูนย์
ห้าสี่รองสี่ร้อย
ไปได้ครับ
ห้าสี่รองสี่ร้อย
นนท์เสิร์ฟต่อครับ
สี่รองสี่ร้อย
ไล่มาซ้ายต่อเปิดเจ้านี้ยกต่อไปหายครับลูกนี้
เปลี่ยนตรง
ก็เปลี่ยนตรงครับ
โอ้ยบอยอยากเล่นกับมัน
เปลี่ยนตรงครับ
ศูนย์ต่อหนึ่งครับ น้องนิกครับเสิร์ฟไปไหนครับไปหาโปนบครับโปนบเปิดแต่วันนี้หน่อยยกมาได้เตะดีเอาแล้วครับ โดนเกี่ยวครับแต่ลูกมันเสียครับ
ดีครับ เปลี่ยนตรง
ประเวศส่งลูกครับ โดยพี่นพครับนพก๋วยเตี๋ยวเลยครับโยงมาครับลูกออกครับ
ครับเปลี่ยนตรง
เอาราคาลงเลย
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับทั้งยี่สิบเอ็ดท่านนะครับ ศูนย์ต่อหนึ่งครับน้องนิกเสิร์ฟครับแทงเข้าช่องกลางนพเปิดซ้ายยกซ้าย นพเตะไม่ข้ามครับลูกนี้นนท์ยกเสียครับ
ได้จ้ะ
ตัวเตะวิ่งไม่ทันนะครับ แล้วก็เวทนี้ถ้ายกแบบนี้ก็เรียบร้อยครับ
บอลได้แต้มครับ หนึ่ง หนึ่ง
หนึ่งเท่ากันครับ
ตาม
ตัดยอดเอาเลยครับ
ตาม ตาม
เสิร์ฟดีครับลูกนี้เข้าเหลี่ยมกักครับ
ตาม
ดีครับได้แต้ม
ขึ้นชีพของกัน
ตาม
ขึ้นชีพ
สรุปนี้ครับทุกคน
บอลได้แต้มครับ
ได้ยักบาท
สอง หนึ่ง
เดี๋ยวผมไปหาอะไรจับมันจะผมมาบอกได้ได้จักร้อยแล้วเนี่ยจันเลย เอาไม่สองไม่ไอ้จักร้อยบางนึงเนี่ย
บอลต่อครับ
เอาไม่สองร้อย ถ้าเกิดถ้าถ้าเกิดได้เรียนมันมาแต่ผม
เออแป๊บเดียวครับพัฒนาการหกเก้าครับขึ้นนำครับสามต่อหนึ่งครับ
บอลได้แต้มครับ
ยางเลย
สามหนึ่ง
เปิดเข้าช่องกลางครับพี่นนท์เปิดยกนบเตะดีครับลูกนี้
ดีครับเปลี่ยนส่ง บอลเปลี่ยนส่งครับ
ขอบคุณทีมงานป่ากฐินนะครับที่มาเยือนนะครับวันนี้มาร่วมสนุกสนานครับวันนี้
หนึ่ง สาม
เหลี่ยมสุดท้าย ก็ชนะได้นะครับ
ดีครับเปลี่ยนส่ง
แพ้สองเหลี่ยมแพ้เหลี่ยมเดียวนะครับแล้วก็ชนะไปสองเหลี่ยมเก็บชัยครับวันนี้ถือว่ามีกำไรครับสำหรับค่ายป่ากฐินนะครับ
ฮอตได้บ่ล่ะ
บอลเปลี่ยนส่งครับ สามหนึ่ง
สามต่อหนึ่งครับน้องนิกครับ
ตั้งไหนต่อ
ตัดยอดไปที่พี่นพเปิดหลังแล้วครับเปิดไม่ดีครับ ยกล้นมาต่อเก็บได้เตะเป็นแต้มครับ
ดีครับได้แต้ม
พัฒนาการหกเก้าครับขึ้นนำแล้วครับสี่ต่อหนึ่งครับ โบกมือทักทายแอดมินได้นะครับ
บอลได้แต้มครับ สี่หนึ่ง
สี่ต่อหนึ่งครับ นบเปิดครับ นนยกนบเตะหายครับตรงนี้
ดีครับ
สมบูรณ์แบบครับ
เปลี่ยนส่ง
หนึ่งต่อสี่ครับ
บอลเปลี่ยนส่งครับ หนึ่งสี่
เอาเวทเสิร์ฟครับ ตัดมาโอ้โหลูกนี้เสิร์ฟดีครับ
ดีครับได้แต้ม
เสิร์ฟตัดหน้าขวาของเจ้านิกนะครับ เรียบร้อยดีครับ
บอลได้แต้มครับ สองสี่
สองต่อสี่ครับ เสิร์ฟตัดยอดครับต่อเปิดครับตรงนี้ยก ต่อเตะหายครับลูกนี้ครับ
ดีครับ เปลี่ยนส่ง บอลเปลี่ยนส่งครับสี่สอง
สี่ต่อสองครับ เอาละครับเปิดมา เตะดีครับพี่นพครับ
ดีครับ
นพเตะได้ครับ
เปลี่ยนส่ง
ฟ้าผ่า ใจมากเลย
ก็เป็นสองครับ สองสี่
สองต่อสี่ครับ ประเวศยังตามอยู่นะครับโยงหลังมาครับพี่ต่อเปิดครับนิกโยครับต่อวิ่งเข้าไปเตะเปี้ยงครับเกี่ยวไม่ขึ้นครับพี่นนท์ครับ
เปลี่ยนส่ง
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเยอะนะครับสำหรับเพจลบวันน้ำจังหวัด
นี้ จากเยอะ ก็เปลี่ยนส่งครับ สี่ สอง
สี่ต่อสองครับ ตรงนี้ตัดยอดไม่ข้ามครับลูกนี้
เปลี่ยนส่ง
ไม่ขอเยอะครับขอท่านผู้ชมสักห้าสิบคนก็พอครับ คุย เอฟ ซี ใครชอบใครเชียร์ได้นะครับ
เปลี่ยนส่งครับ
กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆครับ
สี่
สองต่อสี่ครับ เอาละครับเปิดเสียแก้ด้วยหัวครับเอาเกี่ยวได้ครับ นนยกครับนบเตะโอ้โหได้แต้มครับลูกนี้ครับ
ได้แต้ม
อยู่ที่ความละเอียดของเกมนะครับ ต้นเกมกลางเกมท้ายเกมนะครับใครจะเก็บรายละเอียดได้เยอะกว่านะครับ
เราได้ตั้งครับ สามสี่
สามต่อสี่ครับ พี่นนท์ประเวศครับเสิร์ฟ ตัดช่องกลางครับเปิดหัวไหลหลังนิดนึงยกไหลเข้าไปหน้าเคลียร์ได้เอาแล้วเกี่ยวไม่ขึ้นครับ
ดีครับ
เกือบติดเกี่ยวเหมือนกันครับแต่ลูกมันไม่เป็นใจนะครับ เป็นพัฒนาการหกเก้าได้ส่งลูกครับ
ต่อเปลี่ยนส่งครับ สี่ สาม
สี่ต่อสามครับต้องนิกส่งครับ เอาพี่นพเปิดนะครับเปิดไม่ออกต้องลากเล่นเองครับปาดเดี๋ยวมาอ่าน้องนิกครับแตกเหมือนกันครับ ลูกนี้เปิดไม่ออกนะครับต้องลากเล่นเองครับแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ ครับกรรมการมีเรียกนักกีฬาไป อบรมตักเตือนนิดนึงครับอาจจะเสิร์ฟล้ำเส้นหรือว่าเสียมารยาทในการเล่นนะครับ
เอาครับ
ครับสวัสดีครับพี่
บอลเปลี่ยนส่งครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่เบียร์ครับวันนี้
จะรีบกลับไปไหนยังไม่กินอะไรเลย
ทีมงาน ป่ากฐินนะครับวันนี้
แยกบอกเท่าไหร่
บวกกัน
บอลเปลี่ยนส่งครับ
พอสมควรครับร่ำรวยร่ำรวยครับกินต้มไก่ต้มเป็ดครับ
บอลเปลี่ยนส่งครับ สี่ สาม
สี่ต่อสามครับเสิร์ฟที่พี่นพครับ โยกครับพี่นนท์ครับนพเตะโดนเกี่ยวตะกร้อเสียครับ
ดีครับเปลี่ยนส่ง
ลูกนี้เกี่ยวได้นะครับแต่ลูกไปโดนหลังคานะครับถือว่าเสียทันทีนะครับ
บอลเปลี่ยนส่งครับ สามสี่
สามต่อสี่ครับ พี่นนท์ครับเสิร์ฟ ตัดมาพี่ต่อเปิดตรงนี้โยกไหลนิดเตะได้โอ้โหเตะดีครับ
เปลี่ยนดีครับ
พี่ต่อมาวันนี้ถือว่าเล่นดีนะครับ ถือว่าเล่นเข้าฟอร์มเลยนะครับ
ก็เปลี่ยนส่งครับ
เปลี่ยนทรงครับ
สี่ สาม
สี่ต่อสามครับ ตัดหยอดที่พี่นพครับ นนยกนพเตะติดเน็ตครับลูกนี้ครับ
เปลี่ยนส่งครับได้แต้ม
ครับ
เออเดี๋ยวมันสนิท
โมเมนตัมครับข้ามมาอยู่ฝั่งทีมเยือนครับ
ก็ได้แต้มครับ ห้าสาม
ห้าต่อสามครับโมเมนตัมมาอยู่เสมอทีมเยือนแล้วครับตอนนี้ครับ นพเขี่ยเขียวอาแล้วครับยังเขี่ยได้ดีครับ
ครับเปลี่ยนส่ง
เปลี่ยนทรงครับ ฝั่งเจ้าภาพเงียบๆนะครับแต้มเป็นรองครับ
ก็เปลี่ยนส่งครับ
โมเมนตัมมาอยู่ทีมเยือนนะครับนิดๆครับ
สาม ห้า
สามต่อห้าครับ นี่นนตัดลูกนี้ออกครับ
ออกครับเปลี่ยนส่ง
จะเสิร์ฟไล่เส้นซ้ายนะครับแต่วางน้ำหนัก กำหนดทิศทางออกไปนิดนึงครับ
ก็เปลี่ยนส่งครับ ห้าสาม
ห้าต่อสามครับน้องนิกเสิร์ฟครับ ดีไปที่ลีโนครับ ยุ่งยกนบเตะดีครับลูกนี้
ดีครับ เปลี่ยนส่ง
รักใครเชียร์ใครนะครับ กดไลค์กดแชร์มานะครับ
ก็เปลี่ยนส่งครับ
พิมพ์เชียร์ เอฟ ซี ใครนะครับฝั่งไหนก็เชียร์ได้นะครับ ยกตัดซ้ายไปครับเปิดได้ครับยก เอาละครับต่อเตะเสียเหมือนกันครับลูกนี้ครับตัวยกยกลูกต่ำครับขึ้นไม่ทันครับติดเน็ตครับ ตอนนี้ยกต่ำไปนิดนะครับ ขึ้นเตะไม่ทันนะครับ เป็นแต้มของประเวศครับสี่ต่อห้าครับ
ก็ได้แต้มครับ สี่ ห้า
ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ยกซ้ายยกขวาเตะดีครับ
ดีครับ เปลี่ยนส่ง
ก็คู่นี้ก็ นานนิดนึงนะครับมันเป็นตะกร้อที่สูสีครับพอดีคำนะครับ
เปลี่ยนส่งครับ
ออกได้สองหน้าครับ เชียร์ได้สองฝั่งครับซื้อขายกันได้ตามสบายครับ
ห้า สี่
นกเปิดเข่าครับ เตะ โนครับเตะดีครับต่อพยายามจะเกี่ยวนะครับแต่ลูกมันยังไม่ขึ้นนะครับ ลุ้นกันเกมยาวๆครับ
ก็เปลี่ยนส่งครับ
ก็คู่นี้อยู่ที่ตัวทำครับ
สี่ ห้า
สี่ต่อห้าครับ นนท์ประเวศเสิร์ฟครับ ไล่เส้นแก้ตัวใหม่ครับเปิดดีครับ เตะหายครับลูกนี้
ดีครับ เปลี่ยนส่ง
เสิร์ฟไล่เส้นแก้ตัวนะครับเสิร์ฟบอกไว้หลายลูกเลยครับ
ก็เปลี่ยนส่งครับ
อยู่ที่น้องนิกครับน้องนิกหกเก้าครับจะเสิร์ฟไปที่ไหนครับ
ห้า สี่
นั่นแหละครับไปที่เดิมครับ โยงหลังตัวเตะครับ ยกไม่ได้เตะหายเหมือนกันครับ
ดีครับ เปลี่ยนส่ง
อาหลงครับอาหลงโดนไปแล้วครับ อาหลงเป็นโดนโดนโดนไปหนึ่งหลอกแล้วอาหลงครับ สวัสดีและขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทั้งยี่สิบเอ็ดท่านนะครับที่ติดตามเราอยู่นะตอนนี้นะครับ ได้ยกไป เตะหายครับวันนี้พี่ต่อครับพี่ต่อมาฮอตฟอร์มมากครับวันนี้ลูกนั้นเตะได้สบายมากครับปกตินี่ลำบากนิดๆนะครับ
ไม่ต้องบอก
ไปที่น้องนิกครับน้องนิกพัฒนาการหกสิบเก้าเสิร์ฟ เปิดมาได้พี่โนบเตะหายไปครับ ทีฉันก็ ทีใครทีมันครับ แลกกันหมัดต่อหมัดครับมวยคู่นี้ครับถูกคู่ถูกเวลาครับ สี่ต่อห้าครับประเวศเสิร์ฟ โดยพี่นนท์ ยกดีเตะเอาละครับพี่ต่อครับ มีพลาดให้เห็นครับลูกนี้ครับ มีพลาดให้เห็นนะครับถือว่าตัวยกยกดีแล้วนะครับแต่ตัวเตะถือว่าผิดพลาดทางเทคนิคเองนะครับ นี่นะครับพอกลางกลางเกมไปปลายเกมมานี่ มันเริ่มจะมีบาดแผลให้มองเห็นนะครับ อ่าเท่ากันครับ พี่นนท์เสิร์ฟไปไหนครับตัด ยังเปิดได้ครับตรงนี้ครับยกต่อครับเตะเตะดีครับลูกนี้ ยอดเยี่ยมครับ ไม่มีสิทธิ์เกี่ยวครับเตะแบบนี้ เปลี่ยนทรงครับห้าต่อห้าครับตรงนี้พัฒนาการหกเก้าเสิร์ฟตัดยอดพี่นนท์เปิดยก สมบูรณ์แบบครับ พี่นนท์เปิดด้วยหลังเท้านะครับแล้วก็ยกด้วยแปรพี่นนท์เตะหายครับ เอาละครับพอแต้มเสมอครับตลาดหุ้นเริ่มจะขยับครับ เจ้าภาพเริ่มจะมีเสียงครับห้าเท่ากันครับ พี่นนท์เสิร์ฟ เปิดไหลหลังมายก ดีครับเอาละต่อครับลูกนี้ไม่ข้ามครับเสียเองครับ ต่อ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 คือก็ลูกนี้มันเล่นยากตั้งแต่ ต่อยัง ยังมั่นใจอยู่นะครับมั่นใจ ในเกมการเล่นของตัวเองนะครับ หกต่อห้าครับ ตรงนี้ยก หล่นนิดๆตามเขี่ยได้ครับ มารักมารักมารัก ครับ พอแต้มมาเท่าครับเจ้าภาพแซงแต้มหนึ่งครับตลาดหุ้นเริ่มจะขยับแน่นอนครับ เพราะว่ากองเชียร์มันอยู่ฝั่งเจ้าภาพแน่นอนอยู่แล้วครับ โมเมนตัมเริ่มจะขยับไปทางเจ้าภาพแล้วนะครับ เอาละครับลูกนี้ครับเสิร์ฟตัดหัวเน็ต ย้อยลงไปอย่างสุดสวยนะครับ หกเท่ากันครับ น้องนิก ไล่ไปอีกทีครับ นนยกนบเตะ เตะดีครับ
ดีครับเปลี่ยนก่อน
ลูกเกี่ยวยังไม่สำลิดผลนะครับ ที่ต่อเกี่ยวหลายลูกแล้วครับแต่ลูกยัง ยังไม่ขึ้นนะครับ ยังไม่สำลิดผล ต้อง วัดที่เกมเสิร์ฟนะครับ
พร้อม
หกเท่ากันครับ นนท์ประเวศครับเสิร์ฟไปทางไหนครับตัดหยอดเข้าช่องกลางครับต่อเปิดได้สบายตรงนี้โยก เตะหายครับลูกนี้ครับเรียบร้อยดี ไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับ ช่วยกันติดตามช่วยกันสนับสนุนนะครับ สำหรับกีฬาตะกร้อนะครับ อ้าวครับลูกนี้ครับโอ้โห ถือว่าแก้ไขมาดีครับแล้วก็เสียนะครับยกไม่เข้าจุดครับถือว่าตัวเตะเตะแล้วก็แก้ไขลูกได้ดีครับ ก็เปลี่ยนทรงครับ
ก็เปลี่ยนครับ
หกเท่ากันนะครับ
หก หก
เสิร์ฟเลยนนท์ประเวศครับ นี่ครับไล่มาที่ตัวยกตัวเตะครับยกมาครับ เตะดีครับ
ดีครับเปลี่ยน
วันนี้พี่ต่อมา สดมากครับ วันนี้มาสดมากเลยครับ สู้ทุกราคานะครับ
หก หก
หกต่อหกครับน้องนิกครับเสิร์ฟที่มือที่วีนบครับ นบเตะหายเหมือนกันครับ
ดีครับเปลี่ยน
เอาละครับ
ก็เปลี่ยนครับ
สูสีครับคู่นี้ครับแต้มมันเบียดครับมันคู่ขี้ครับออกได้สองหน้านะครับรักใครเชียร์ใครชอบใครก็เอาละครับลูกนี้เสิร์ฟดีครับ งัดหัวเน็ตมาครับโอ้โหไม่ต่อเปิดแตกครับลูกนี้ไม่สามารถที่ยกขึ้นให้ได้นะครับ ก็เสียนะครับเป็นแต้มของฝั่งประเวศครับ ประเวศขึ้นนำอีกครั้งครับ เจ็ดต่อหกครับ
ก็ได้แต้มครับ เจ็ด หก
ไล่เส้นครับลูกนี้ออกเยอะครับ ไอ้น้องโบ๊ทนี่น้องโบ๊ทนี่เดินมั่วนะน้องโบ๊ทนะครับ
เจ็ด
หกต่อเจ็ดครับ โอ้โหพี่นพครับใจดีครับ เตะหายครับ เจอลูกตัดหยอดลูกนี้ครับ แล้วก็เปิดขึ้นมาได้แล้วก็พี่นนท์ยกให้ก็เตะหายครับ
เจ็ด หก
เจ็ดต่อหกครับ เสิร์ฟตัดยอดครับโอ้ลูกนี้เสิร์ฟดีครับยังเกี่ยวขึ้นมาได้ครับยกมาเตะหายเหมือนกันครับลูกนี้ครับ เอาละครับ ลูกนี้เสิร์ฟดีนะครับแต่ ลูกเปิดแล้วก็ลูกยกลูกทำดีกว่าครับ
ก็เป็นสองครับ หกเจ็ด
หกต่อเจ็ดครับน้องนิกครับ เอาละครับมีการแก้เกมครับฝั่งประเวศครับ ฝั่งประเวศมีการแก้เกมนะครับลูกโยงหลังนี่ให้พี่นนท์ นนท์ก๋วยเตี๋ยวเรือเป็นคนคุมนะครับไม่ให้พี่นพวิ่งถอยเปิดแล้วก็วิ่งเข้ามาเตะนะครับ มีการแก้เกมการเปลี่ยนเกมนะครับฝั่งประเวศครับ
เปลี่ยนครับ เจ็ด
เจ็ดต่อหกครับ พี่นนท์ก๋วยเตี๋ยวเรือครับส่งลูกครับ เปลี่ยนเหลี่ยมเติมครับยกล้นนิดๆแต่โดนเขี่ยครับก็ยังดีครับแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้แล้วก็เปลี่ยนส่งครับ
ก็เปลี่ยน
น้องนิกพัฒนาการหกเก้านะครับส่งลูกครับ หกต่อเจ็ดครับ ที่พี่นพเหมือนเดิมครับ เตะหายครับลูกนี้ครับ
ดีครับเปลี่ยนส่ง
ถ้าใครชอบใครนะครับทักทายกันมาได้นะครับ
ก็เปลี่ยนส่งครับ
อย่าลงราคามาในเพจก็พอครับ เอฟ ซี ใครเชียร์ใครครับเอาละครับต่อครับต่อเปิดแตะครับ แล้วยังไงครับ เอาไม่นนเกี่ยวได้ครับนพทำไงครับเตะเอาเป็นแต้มครับ ลูกนี้ครับ สุดติ่งกระดิ่งแล้วครับ ลูกแก้นี่ก็แก้ถือว่าแก้ไปไปได้ดีแล้วนะครับแต่โดนเกี่ยวด้วยหลังเท้าครับพี่นนท์เกี่ยวหลังเท้าแล้วก็ยกขึ้นมาพี่นนท์พี่นพเตะได้นะครับ เป็นแต้มของฝั่งประเวศครับขยับขึ้นไปแล้วครับ แปดต่อหกครับตอนนี้ครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทั้งยี่สิบสี่ท่านนะครับ ที่อยู่กับเราร่วมชมร่วมเชียร์กันนะครับ เอฟ ซี ใครฝั่งไหนก็เชียร์กันได้นะครับ คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ต่อเอาละครับต่อครับ ต่อมาแล้วครับ ลูกนี้ยกดีนะครับ แต่ ตัวเตะคือพี่ต่อเตะพลาดเองครับลูกนี้ น้องนี้ยกดีนะครับ เอาละครับฝั่งเจ้าภาพครับประเวศขยับหนีห่างไปแล้วครับ สามต่อหกครับ
เก้าหก
เอ้ยเก้าต่อหกครับขออภัยครับ ตัดจอดมาครับ เปิดยก เอาละครับมาข้ามเขียวแล้วครับ เตะเป็นแต้มครับลูกนี้ครับโอ้โห มาแล้วครับเจ้าภาพครับ เจ้าภาพก็คือเจ้าภาพแหละครับ มาแล้วครับ สี่แต้มรวดครับ สำหรับฝั่งประเวศครับ ขอบคุณพี่ฤทธิ์เยโมนะครับ เสิร์ฟน้ำชากาแฟให้แอดมิน
ลิตรลำสอง
โอ้ฤทธิ์รามสองครับขออภัยครับ
เจโมมันเหม็นอะไร
ฤทธิ์รามสองครับเสิร์ฟน้ำชาน้ำชากาแฟให้แอดมินนะครับ ลูกออกครับ
ตรงออกครับ เจ็ดเจ็ด
ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทั้งยี่สิบเอ็ดท่านนะครับที่เราที่อยู่ด้วยกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ นกดีครับ
ต่อไปดีครับเจ็ดเจ็ด
กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้สำหรับแอดมินนะครับ จะได้มีกำลังใจภาคต่อครับจะได้สู้กันต่อไปครับ
เปลี่ยนใจครับลูกครับ
นี่คือสนามประเวศครับเป็นมนต์เสน่ห์แห่งการแข่งขันกีฬาตะกร้อนะครับ
คนเมาไปเก็บเลยครับคนเมา
สิบต่อหกครับ โยมาครับต่อเปิดตรงนี้ยก ต่อเกี่ยวไม่ข้ามครับลูกนี้ครับโอ้โห เล่นเสียเองเยอะนะครับ ลูกนี้เสียเองกันเยอะนะครับ
ต่อได้แต้มครับ สิบเอ็ด หก
สิบเอ็ดต่อหกครับ โมเมนตัมราคานี่ไหลอยู่ฝั่งเจ้าภาพหน้าเดียวเลยนะครับ
ต่อไปดีครับยังส่ง
ไหลอยู่ฝั่งเจ้าภาพหน้าเดียวนะครับราคาครับ กองเชียร์เทไปฝั่งนู้นครับฝั่งเจ้าภาพครับ
ก็เปลี่ยนส่งครับ หกสิบเอ็ด
หกต่อสิบเอ็ดครับตรงนี้ครับเติบไปที่พี่นพเปิดหัวได้สบายพี่นนท์ยกเตะนี้ครับลูกนี้ครับ นี่นะครับตะกร้อได้ใจครับสิ่งแวดล้อมก็มาครับกำลังใจก็มาเตะอะไรก็ดีครับ ทำอะไรอะไรก็ดีไปหมดครับ
ก็เปลี่ยนส่งครับ สิบเอ็ด หก
สิบเอ็ดต่อหกครับ นนท์ประเวศส่งลูกครับจะตัดมาหน้าขวาของยังยังนิกนะครับ ไม่ข้ามครับลูกนี้ครับแล้วก็เปลี่ยนส่งครับ นี่ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ เทพโยครับวันนี้ครับ
หกสิบเอ็ด
ยกดีเตะไม่เหลือแล้วครับลูกนี้ครับ
ดูครับสี่หก
ยกได้ก็เตะได้ครับ
ก็เปลี่ยนสองครับ สิบเอ็ดหก
สิบเอ็ดต่อหกครับ โมเมนตัม อยู่ฝั่งเจ้าภาพเยอะมากทีเดียวเลยนะครับตอนนี้ครับเอาละครับที่เกี่ยวครับ ยกยังไงครับโอ้วิ่งไม่ทันครับ
เปลี่ยนสองครับเปลี่ยนสอง
พี่นนท์ครับวิ่งยกไม่ทันครับนี้ครับ โอเคพลาดแต้มนี้ไปครับ
ก็เปลี่ยนสองครับ หกสิบเอ็ด
หกต่อสิบเอ็ดครับ ตรงนี้เสิร์ฟครับตัดหัวเน็ต เตะหายแล้วครับลูกนี้ครับ
เดี๋ยวดีครับเปลี่ยนสอง
ดูเหมือนว่าเกมเสิร์ฟฝั่งทางพัฒนาการหกเก้าจะ ทำลายเกมรับของฝั่งประเวศไม่ยังไม่ได้เลยครับ
ก็เปลี่ยนสองครับ สิบเอ็ด หก
สิบเอ็ดต่อหกครับ มาช่องกลางครับนี่เปิดได้ยกล้นนิดนิดเดินเขี่ยเอาเกี่ยวได้ครับเอ๊ะเป็นแต้มครับลูกนี้โอ้โห
เก้าเก้า
พี่นนท์ครับเกี่ยวด้วยเข่าครับแล้วก็ยกขึ้นมาให้พี่นพเตะนะครับเป็นแต้มครับขึ้นแท่นรอแล้วครับสิบสองต่อหกครับ
ในการตั้งเกม
กีฬาแต้มเดียวเกมครับ
สิบสองหก
สิบสองต่อหกครับ พี่นนท์ยังเสิร์ฟไม่ข้ามครับ
เดี๋ยวครับเปลี่ยนสอง
กะจะเสิร์ฟวัดแล้วก็เกมไปเลยครับ แต่ลูกยังไม่ข้ามเน็ตนะครับ ดูที่น้องนี่ครับ
ก็เป็นนะครับ
ว่าจะออกเหลี่ยมเสิร์ฟยังไงครับแก้เกมยังไงครับ
หก สิบสอง
ตอนนี้เป็นรองพอสมควรนะครับ ฝั่งพัฒนาการหกเก้าเป็นรองอยู่ประมาณสิบช่วงตัวครับตอนนี้ครับ
นักกีฬาได้เกม
ดูครับพี่นนท์ครับนนท์ก๋วยเตี๋ยวเรือครับจะเสิร์ฟไปตรงไหนครับ
สิบสอง
เสิร์ฟตัดจากพี่ต่อเปิดครับตรงนี้ยกแล้วพี่ต่อข้ามเขียวเขี่ยได้ครับลูกนี้ครับ ลูกนี้ยกไม่ดีนะครับแต่
สวัสดีครับเปลี่ยนส่ง
ยังตามไปแก้ไขได้นะครับ ถือว่า
ก็เปลี่ยนส่งครับ
แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้
หก
ดีมากครับ
สิบสอง
หกต่อสิบสองครับตรงนี้เสิร์ฟครับ พี่นพเปิดได้สบายครับพี่นนท์ยกพี่นพเตะยอดครับโอ้โหลูกนี้ครับมาครับเห็นไหมครับ
ครับ เปลี่ยนส่ง
อย่างนี้ผมบอกครับพอตะกร้อได้ใจครับทำอะไรมันก็ดีไปหมดนะครับ
ก็เปลี่ยนส่งครับ
นบเตะดีมากขอบคุณครับเป็นกำลังใจให้ครับ
สิบสองหก
วันนี้พี่นพเล่น top form ครับถือว่าดีกว่าซ้อมครับ เวลาซ้อมไม่ได้เตะแบบนี้นะครับเข้าเน็ตตลอดครับ
สวัสดีครับเปลี่ยนส่ง
พี่นพห่างหายจากเวทีไปนานนะครับไม่ค่อยได้ลงสนามครับแต่ก็ซ้อมอยู่เป็นประจำครับ ขอบคุณนะครับพี่เอมมี่เอมมี่ครับ เอฟ ซี พี่นพครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ก็เปลี่ยนส่งครับ หกสิบสอง
หกต่อสิบสองครับโอ้โหครับเล่นสบายครับ แล้วก็ เจ้าภาพครับแต้มนำสิบสองต่อหกครับเล่นแบบไม่มีความกดดันครับเล่นสบายสบายเล่นง่ายๆครับ
ก็เปลี่ยนส่งครับ เวลาแต้มเดียวเกม
แต้มเดียวเกมครับ
สิบสองหก
แมตช์พอยต์ครั้งที่ห้าครับ เริ่มตัดจอดมาครับน้องนิกครับยังเปิดได้ครับยกดีครับพี่ต่อเตะหายนะครับลูกนี้ก็ไม่เหลือแล้วครับ
เปลี่ยนส่ง
ยกแบบนี้ก็เตะได้ดิน้อง ดูที่น้องนิกครับ
ก็เปลี่ยนส่งครับ
ขอบคุณครับสำหรับทุกไลค์ทุกแชร์ครับ
ดีครับเปลี่ยนส่ง
ก็คู่นี้ก็ต้องบอกตรงนะครับสถานการณ์ตอนนี้ครับกองเชียร์ ตลาดหุ้นนี่
เวลาแต้มเดียว
มอบตัวกันหมดแล้วนะครับ
สิบสองหก
<laughs> มีเรื่องบอก bye bye ครับ เอาละครับโปรดมเสิร์ฟเองเก็บเกมเลยครับลูกนี้ครับโอ้โห งัดทีเด็ดมาใช้ครับ เกมทั้งเกมนะครับไม่เคยเสิร์ฟครับเสิร์ฟลูกเดียวเกมเลยนะครับ
สิบสาม
โอ้โหแน่นอนจริงๆครับ ขอบคุณครับขอบคุณ ทั้งท่านผู้ชมทั้งหมดนะครับทั้งสิบยี่สิบท่านนะครับที่ติดตามเราอยู่นะครับ